บูรณะบุญ เบลล่ารานีแคมเปญสร้างกุศลครั้งใหญ่ ถวายทองคำ1.5 กิโล หุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม ถือเป็นดาราสาวที่หมั่นทำบุญสร้างเสริมบารมีให้แก่ตัวเองและครอบครัวเสมอๆ เธอคนนี้จึงยิ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักในฐานะนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยสำหรับเบลล่ารานีแคมเปญซึ่งเมื่อไหร่ที่เธอได้ลงจอกับละครเรื่องไหน รับรองได้ว่าเรตติ้งพุ่งยิ่งกว่าจรวดนาซาและล่าสุดก็มาถึงการสร้างบุญใหญ่อีกครั้งของเธอ โดยก่อนหน้านี้ไม่นานเบลล่าได้ร่วมส่งกล่องพลังใจไปให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 จำนวน 20,000 กล่อง โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า กล่องพลังใจจากเบลล่าได้เริ่มออกเดินทางไปส่งถึงมือของครอบครัวที่กำลังประสบปัญหาแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ามันจะเป็นตัวแทนของพลังใจที่พวกเราทุกคนอยากจะส่งมอบไปให้ค่ะ สู้ๆนะคะ ตอนนี้มีครอบครัวที่ได้รับเรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านอื่นๆที่ลงทะเบียนทางเรากำลังทยอยส่งให้นะคะ กล่องพลังใจจากเบลล่า ล่าสุดคุณพลอย ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่ารานี ได้ออกมาโพสต์แจ้งเกี่ยวกับบุญที่เบลล่าได้ร่วมทำกับพี่น้องประชาชนผู้มีศรัทธา โดยดาราสาวได้ถวายทองคำ1.5 กิโล หรือ 103.35 บาท ให้แก่พระธาตุเชิงชุม โดยได้ระบุข้อความผ่านทาง Instagram เอาไว้ว่า เนื่องจากปีที่แล้วน้องเบลได้มีโอกาสรำถวายพระธาตุเชิงชุม พลอยและน้องจึงมีโอกาสทราบข่าวบุญการบูรณะปิดทองพระธาตุ เราจึงได้บอกบุญรวบรวมปัจจัยส่วนตัวและจากกัลยาณมิตร รวมทั้งสิ้นเป็นทองคำหนัก 103.35 บาท หรือประมาณ 1.5 กิโลกว่า และปัจจัยเงินสดอีกบางส่วนเพื่อถวายทองคำหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุม พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดสกลนคร ตอนนี้พวกเราได้นำทองคำและปัจจัยที่เตรียมไว้ส่งมอบให้แก่ทางวัด เพื่อไปดำเนินการจัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จึงขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ